You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ ร่างทองของแท้เทรนต์ยืนหนึ่ง6สถิติ หลังรับบทบาทใหม่ลิเวอร์พูลเปิด 6 สถิติยอดเยี่ยมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ตั้งแต่เขาเปลี่ยนมารับบทบาทใหม่กลางไฮบริดให้กับลิเวอร์พูลจนได้รับคำชมอย่างมาก จากทั้งเจอร์เก้น คล็อปป์ เจมี่ คาร์ราเกอร์ และแฟนบอลเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาลิเวอร์พูลกำลังได้รับคำชมอย่างมากในเรื่องฟอร์มการเล่นที่ยกระดับขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม หลังขยับตำแหน่งมายืนตรงกลางเวลาที่เปิดเกมรุกตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เริ่มบทบาทใหม่ตั้งแต่เกมเสมออาร์เซนอล2-2 จนนักวิจารณ์หลายรายมองว่าหน้าที่ใหม่ของดาวเตะวัย 24 ปี เป็นเหมือนควอเตอร์แบ็กมากกว่าฟูลแบ็กขณะที่เจ้าตัวเองก็ดูมีความสุขอย่างมากกับแนวทางการเล่นแบบนี้ ในขณะที่เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังหงแดง เชื่อว่าเทรนต์จะช่วยให้ลิเวอร์พูลประหยัดเงินได้ถึง100 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 4,200 ล้านบาท หากแข้งรายนี้เปลี่ยนไปเล่นมิดฟิลด์แบบถาวร หากเทรนต์ได้เล่นมิดฟิลด์นะ เขาน่าจะช่วยลิเวอร์พูลเซฟเงินได้ถึง 100 ล้านปอนด์สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยเห็นนักจากตัวเทรนต์คือการทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษถ้าเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วก็เขาจะมีประตู 5-10 ลูกต่อฤดูกาลเลย เราเห็นได้จากการเล่นลูกเซตพีซ คาร์ราเกอร์กล่าว และด้านเจเกนคล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลพูดถึงเรื่องที่จะให้เทรนต์เล่นบทบาทนี้ต่อไปหรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ทีมจะดึงเข้ามาด้วยในระยะยาว มันก็ขึ้นอยู่กับนักเตะใหม่ ที่เราจะดึงเข้ามา มันเหมาะสมกับเขาอย่างยิ่ง ผมคิดว่าการจ่ายบอลของเขาสุดยอดมาก และเขาก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งด้วยนายใหญ่หงแดงเผย ขณะเดียวกันมีการรวบรวมสถิติตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน โดยมีถึง 6 ด้านที่เทรนต์มาเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาแข้งพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ซึ่งเทรนต์ทำไป 6 แอสซิสต์มากที่สุดนับตั้งแต่ 9 เมษายนเป็นต้นมา สัมผัสบอลมากที่สุด 876 ครั้ง แทงบอลทะลุช่องมากที่สุด 11 ครั้ง ผ่านบอลในแดนคู่แข่งมากที่สุด 298 ครั้ง ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุด 195 ครั้ง เอาชนะการครองบอลมากที่สุด 72 ครั้ง เอาละครับฤดูกาลหน้าเทรนต์จะได้รับบทบาทกองกลางอีกหรือไม่ก็โปรดติดตามมันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ